Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Bloody hands break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best above all the rest. Put me to the test. e a Expect nothing less. You check as I'm chess. So What's happening next? Yeah. e got the venom, a tangible weapon. No coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pain. It's a blessing. New focus, no guessing. Just bold and obsession. All in t his possession. You got the retention. I leave an impression and take a redemption. Ah, สวั <c oughs> ส,ด, <c oughs> สดีครับอยู่กับทอมนด้ channel ว,วันอีกครั้งนะครับวันนี้อยู่กับตอนพิเศษนะครับที่ผมจะพาทุกทุกคนไปดูอ่าแลนด์มาร์คจุดถ่ายรูปนะครับสำหรับใครที่มาที่แม่สอดนะครับ จะมีแลนด์มาร์กจุดๆหนึ่งะครับที่เป็นแลนด์มาร์กใหม่นะครับสำหรับถ่ายรูปซึ่งเป็นถนนทำใหม่ที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านติดชายแดนไทยพม่านะครับจากที่ได้เห็นตัวอย่างในอินเสิร์ตตอนต้นคลิปไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกันนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่แยกตรงหน้าโรบินสันนะครับซึ่งโรบินสันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับระยะทางจา,จากจุดนี้ไปประมาณ26กกิโลนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปตามทางที่จะไปยังจุดถ่ายรูปนะครับสําหรับใครที่เข้ามาดูก็เดินทางตามผมได้นะครับซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับว่าจุดถ่ายรูปจุดนี้นะครับาบางเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปเนี่ยบางทีอาจจะต้องโหลดแบบโหลดแบบนำทางเอาไว้ก่อนนะครับที่เป็นแบบออฟไลน์เพราะไม่งั้นเดี๋ยวขากลับบางทีออกมาแล้วอาจจะหลงได้นะครับ สำหรับจุดถ่ายรูปอย่างนี้นะครับก็เป็นจุดใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีใครมาสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันเป็นจุดพื้นที่อยู่ในชายแดนแต่ว่าความสวยงามเนี่ยถือว่าสวยงามกว่าในส่วนของอที่เป็นถนนหมายเลขสามนะครับแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันนะเส้นทางการเดินทางก็จะผ่านอําอเภออุ้มผางนะครับทางไปอําเภออุ้มผางนะเลี้ยวไปถนนหนึ่งูนย์เก้าูนนี่นะครับอำเภอปะพระอุ้มผาง พอมาถึงแยกนี้ถนนเฉลิมพระเกียรติเข้าวงเวียนนะครับไปอีก25กิโลนะครับ เวลาที่เหมาะสมที่จะมาจุดนี้นะครับจริงๆคือจะเป็นเวลาช่วงประมาณเช้าหรือมาปมาณช่วงก่อนจะเย็นๆนะครับถึงจะสวยงามนะกลางวันอาจจะร้อนหน่อยแต่ว่าวันนี้ที่เราถ่ายทำเนี่ยอ่ามันตอนที่เราเดินทางอยู่ตอนนี้เป็นช่วงเช้านะครับซึ่งแดดไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็มีเมฆฝนอยู่ด้วยนะแต่ผมก็มีอินเสิร์ตตั้งแต่เมื่อวานแล้วละ่ะ ที่ผมอินเสิร์ตใส่เข้าไปให้นะครับจะให้ได้เห็นถึงความสวยงามของอาภาพด้วยนะครับอันนี้มาเก็บรายละเอียดให้นิดหน่อยเรายังตรงไปอุ้มผางนะครับถึงแยกที่เขียนว่าอำเภอพบพระอุ้มผางก้าวหนึ่งนก้าศูนเราให้ตรงไปนะครับ ตทศบาลตำบลแม่กุกนะครับเรายงตรงไปก่อนนะครับ i strive just to say i'm alright and for the first time in a long time i'm alright i've seen a lot of change been through a lot of pain some things are not the same as they were a year ago ทางหลงชนบ,บท4014นะครับรอเนอะซึ่งทางก็จะเขียนว่าโรงเรียนบ้านแม่โกนเยนนะครับ4.6กิโลให้เราตรงไปนะครับเป็นประตูเข้าอย่างนี้บ้านห้วยไม้แป้น,นครับเราตรงอย่างเดียวเลยเนาะ One in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. <laughs> เปียนหมดแล้วเราเลี้ยวเข้าหมู่บ้านมหาวันนะครับ หมู่บ้านมหาวันทางแยกให้ตรงไปนะครับ แกนี้ให้ตรงมานะครับ ไปเก็บภาพแป๊หนึงครับอันนี้ครับเ <ไป S 2> อาอ,อ,อ,อเคครับสองนนทบุรีครับนนทบุรีร <c oughs> พอดีทำคอนเทนต์อยู่ครับ <c oughs> เขาเรียกว่าโค้งสามสามสามนะครับทาหารเรียกว่าโค้งสามสามสามนะครับเป็นจุดถ่ายรูปนะครับอันนี้อาจจะมีละอองฝนลงมาบ้างนะผมจะพยายามเก็บให้ดูเนาะ โลเคชันตรงนี้ถือว่าสวยงามเลย แต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับเราจะไปอยู่บนเนินนู้นนะครับเนินที่เห็นข้างหน้านู้นนะครับเนินที่เห็นข้างหน้านู้นนะครับจะจุดถ่ายรูปนะครับล้ตลงแต่ตรงนี้เป็นต้นไปสวยมากนะครับถนนตรงนี้ ราอยู่วันนี้เลยครับนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะครับรอแดดลงเรามาถึงแล้วตำบลมหาวันขณะนี้เราอยู่กันในจุดของอเท่าที่ทหารบอกมานะครับคือถนนเป็นโค้งสามสามสามนะครับซึ่งอยู่ในพื้นที่อํอเาเภอแม่สอดจังหวัดตากงนะครับทางมาอุ้มผางที่ผมได้เปิดให้ทุกคนดูไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เป็นจุดพิกัดจุดใหม่นะครับที่สามารถมาถ่ายรูปกันได้นะครับโดยมุมที่จะถ่ายรูปหลักๆเลยก็จะเป็นมุมนี้นะครับมุมอยู่ด้านบนนะครับมีบ้านหลังนี้นะครับแล้วก็สามารถถ่ายรูปย้อนไปได้นะครับกับที่ทุกคนจะมานะซึ่งจะเป็นสถานที่ที่สวยงามเลยนะครับดูวิวโดยรอบนะครับได้รับชมกันไปแล้วนะครับกับพิกัดตรงบริเวณนี้นะครับที่เป็นแลน์มาร์กแห่งใหม่สาหรับ ใครหลายๆคนที่จะเข้ามาถ่ายทำนะครับก็สามารถเข้ามาถ่ายได้นะครับช่วงเช้าช่วงเย็นนะครับแล้วก็ช่วงกลางวันอาจจะร้อนหน่อยนะครับซึ่งสามารถมาตามที่ผมบอกได้เลยนะครับยังไงก็วันนี้เขาขอตัวลาไปที่น่นี่นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกดซับสไครต์กดไลค์กดแชร์ช่องคอมเมด้้เชนเนลกัน้วยนะครับคุณครับฝั่งนั้นคือแม่น้าเมยนะครับติดชายแดนไทยพม่านะครับแล้วก็มีหมู่บ้านผู้อพยพน่าจะมีวานผู้อพยพ

I'll be the best above all the rest, put me to the tester. Yeah. Expect nothing less, you check as I'm chest, what's happening next? Yeah. He got the venom, a tangible weapon, no coming in second. This life is a lesson. He got a new engine from pen. it's a blessing. New focus, no guessing, just bold and obsession. All in his possession, you got the retention, I'll leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression. Uh! You could try to play, but you never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. And same from the people who deceive me Muddy hands break through the chains, go free me People like sheep who feed, hurt it easy You don't wanna be fast asleep when they scheme me Better stand tall, ready for a fight, believe me When they try the chains, you can say